ผอขับรถในโรงเรียน ในโรงเรียนของแท้ อ๋อ รอบสนามใหญ่เลยเหรอ
เออเดี๋ยวพี่ต้องอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคุยด้านหน้าด้วยกันว้าย
ว้าย
เอ้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย
พี่ชายพี่เล่นอะไรพี่เนี่ยตก
<laughs> พี่เอ้ยหนูตกใจหมดเลยหนูก็แล้วว้าย
อุ้ยเยอะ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 
ดีค่
รถรถก็แรง
สวัสดี
ะ
เยี่ยเกือบชนหลายรอบแล้วเนี่ยสองคนเนี้ย
ครับ อืม นี่เลยเนี่ย Happy Birthday นะครับ น้องคิว มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับ
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
โอ้
เออปิดไลฟ์ไปแล้วพี่
อืม โอ้โห น่าเสียดาย
เอ้ยหนู
มาตัดจากในไลฟ์พี่ไปลงแล้วกันนะ
ลงมา ลงมา ลงมา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อย่าเข้าวุ่นวายมากเลยนะพี่ไอแบบสุดโต่งมากเลยแบบพี่พี่แบบพี่ชายสุดยอดมากเลยอะพี่ไอ
เฮ้ย อย่าพูดงั้นแบบ
พูดเลย
เขาเรียกว่าของพวกเราไม่ใช่ของพี่หรอก ไม่ใช่ของพี่คนเดียวเลย มีแต่เนี่ยพวกจงพวกจีอะไรอย่างเงี้ยไอโอมอย่างเงี้ยทำกันทั้งนั้นแหละนี่
จริงเหรอ อ๋อ
น้องคิวมีคน Happy Birthday
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่
อุ้ย อ่า
Happy Birthday กันมานะครับผมน้องคิปปี้ขอบคุณมากครับแล้วก็น้องบราวนี่ครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ใช่ เอ่อนักเรียนมามาตามมาตามหมอก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
น้องคิวเลขอะไร น้องคิวเลขอะไร
ตามหมอมาก่อนครับ
เอ่อกระเป๋าใช่ไหมพี่เลขห้าครับผมห้าเลขเดียวเลย
ใช่ นี่นี่นี่
เฮ้ย
อุ้ยอู้
พี่ไอ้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 
เดี๋ยว
มีมีอะไรให้
ครับ
เปลี่ยน
มีอะไรให้เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
น้องคิว
นี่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 
น้องคิวต้องได้ทำไอ้นี่เฮ้ย
ครับผม
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ใบชาใบชา
เฮ้ย สวยดิอย่างงี้
เออเฮ้ย
เออ <laughs> ยังไม่จบอีกแล้วพี่
โอเคน้องคิว น้องคิวต้องได้ทำไอ้นี่ละ ได้ทำในแบบคลิปแบบวิธีสอนหาตังค์เป็นนี้สอนอยากเป็นอันนี้ทำไงอย่างเงี้ยในแบบ
อ๋อไอ้นี่ผมมีความคิดแล้วพี่ผมคุยกับจีเรียบร้อยแล้วผมขอผมเอ่อผมแค่แบบว่าเปลี่ยนยศไปมาเรื่อยๆแค่นั้น
อืมเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยจับไป เดี๋ยวพี่มาพี่ไปเสพใบชาแป๊บนึงนะ
ฮะ
เค เคฮะ
ครับผมขอบคุณอีกรอบมากครับพี่ชาย
ใช่ขอบคุณนะคะพี่ไอซ์
โยยินดีครับ